สรุปตลาดหุ้น หนึ่ง นาที วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เซ็ตลบ สิบแปด จุด ปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จุด มูลค่าซื้อขาย สี่หมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท ต่างชาติขาย สามพันหนึ่งร้อย กว่าล้านบาท รายย่อยซื้อ สามพันห้าร้อย กว่าล้านบาท วันนี้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงแรงตามตลาดหุ้นส่วนใหญ่ทั่วโลก หลังจากที่เฟดประชุมและมีมุมมองว่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อในครึ่งปีหลัง ทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐประเภทอายุ สิบ ปี พุ่งขึ้นมาที่ สามจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีผลตอบแทนดีกว่าตลาดหุ้นไทยที่มีปันผลโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ อีกปัจจัยหนึ่งในไทย งบไตรมาสที่หนึ่งของ AEON ออกมากำไรลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมี เอ็น พี แอล ratio เพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตลาดมองว่ากลุ่ม Finance จะมีผลงานที่แย่ วันนี้หุ้นในกลุ่ม Finance จึงปรับตัวลดลงมากที่สุด ลดลงไป สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ